เจอกันกับช่องของวิยุสนน้อยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะเนาะวันนี้ นะคะวันนี้มา คุยกันนะคะเนาะไม่ได้เจอกันนานนานทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ อ่ะดูก่อนว่าสัญญาณชัด ภาพชัดไหมนะคะอยู่ต่างจังหวัด นะคะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่ยุขอ เช็คสัญญาณนะคะเพราะว่าอาจจะไม่มีสัญญาณเนาะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนแป๊บนึงค่ะ เช็คสัญญาณเสียงแป๊บนึงนะคะ เช็คสัญญาณเสียงแป๊บนึงนะคะทุกคน โอ้ยหมุนติ้ว หมุนติ้วหมุนติ้ว ใครเข้ามาแล้ว ใครเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีกันด้วยนะคะ สวัสดีกันด้วยโอ้ยหมุนติ้วอ่ะทุกคน หมุนติ้วหมุนติ้ว เดี๋ยวจะพาไปดูช่างทำห้องน้ำนะคะมาต่างจังหวัดแต่ไม่มีห้องน้ำนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูว่าช่างเขาทำยังไงนะคะสำหรับ ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวขอกดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำห้องน้ำกันนะคะสำหรับ ต่างจังหวัดนะเป็นช่างบ้านๆแล้วทำห้องน้ำยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะพากันไปดูนะคะอ่ะเดี๋ยวจะพากันไปดูนะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเขาทำกันยังไงเนาะก็ทำแบบ ง่ายๆนะคะทำแบบง่ายๆ ขนาด พี่เอขนาดเท่าไหร่นะ2คูณเท่าไหร่ 2.4 คูณ 1.8 นะคะเดี๋ยวไปดูช่างว่าเขาทำกันยังไงนะคะทำง่ายมากเนาะเป็นขนาดกระทัดรัดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก บ้านเรามีห้องน้ำนะคะแต่ว่าอยู่ชั้นบนเนาะอันนี้ก็คือทำข้างล่างนะคะทุกคนนะอุ้ยมีคนมาให้หัวใจด้วยใครอ่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะไม่ได้เจอกันนานนะคะสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะตอนนี้พี่ยุอยู่ต่างจังหวัดเนาะอยู่บ้านเกิดนะคะทุกคนนะก็พอดีคุณพ่อไม่สบายเนาะก็เลยแบบไม่ได้ไลฟ์ค่อนข้างนานนะวันนี้ก็เลยแบบ มาไลฟ์ให้เพื่อนๆดูเนาะเดี๋ยวไปดูช่างกันนะคะว่าเขาทำห้องน้ำนะเขาทำกันยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะไปเลยค่ะเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสำหรับห้องน้ำเนาะ นี่ค่ะ มาแล้วนะคะ นี่ก็คือทำปูนนะอันที่เห็นไม่ใช่แอลกอฮอล์นะทุกคน อันที่เห็นนี่ก็คือ <laughs> แบบไม่ใช่แอลกอฮอล์นะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เนาะ ก็เนี่ยค่ะ ทำแบบ ง่ายๆนะทำแบบง่ายๆนี่
บอกเขาด้วยแก้วน้ำมันไม่ใช่แก้วเบียร์
แก้วน้ำไม่ใช่แก้วเบียร์นะ ขนาดไซส์ประมาณ 2.4 คูณ 1.8 นะคะเนาะก็ทำเป็นเรียกว่าวิถีชาวบ้านแบบง่ายๆนะคะขุดหลุมก่อนทุกคน นะเขาเรียกว่าขุดหลุมไอ้นี่ก่อนหลุม ส้วมเป็นส้วม <laughs> นี่ทุกคน
ส้วมโบราณส้วมซึม
ส้วมโบราณส้วมซึมนะคะส้วมซึม <laughs> ส้วมซึมแต่คนไม่ซึมนะคะ
เราไม่น่าเสียเงินเยอะ
นี่ค่ะนะคะ
นี้เสร็จไม้แม่
แล้วก็มาดูช่างนะคะว่าทำยังไงเนาะนี่ช่างก็คือมาทำ
ตอนผมเป็นสะพานมาเลยแบบนี้นะ
นะคะ ช่างเขาก็จะ
แบบนี้แหละ
ทำแบบนี้นะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็คือมืดมากนะคะทุกคนเนี่ยช่างเขาจะก่อเป็นอิฐบล็อกแบบนี้นะคะ
ร่องน้ำไหลเนี่ย
ช่างจะก่อเป็นอิฐบล็อกแบบนี้ก็คือง่ายๆนะคะ
เอาไม้พาด แล้วก็ทำให้ บางหน่อย
นี่ก็คือเทพื้นก่อนนะเทพื้นแบบนี้นะคะอันนี้เทพื้นแบบนี้เลยนะ แล้วก็เกลี่ยอันนี้ก็คือทำง่ายๆนะ ทำง่ายๆ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะมาดูบรรยากาศเนาะ บรรยากาศร้อนมาก บรรยากาศร้อนมากนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบ่อปลา อันนี้ทุ่งนาเนาะก็คือข้าวเขาหว่านแล้วนะทุกคนแล้วก็รถมาไถเรียบร้อยแล้วนะคะรถมาไถเรียบร้อยแล้ว <laughs> รถมาไถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปดู ไปนั่งเปดูคุยกันง่ายๆนะทุกคน อันนี้ก็ให้ช่างเขาทำงานไปเนาะ
มาดรื้อได้ป่ะเนี่ย
นี่ช่างทำงานไป
ทำเป็นเว็บ
หลายคน
ก็แม่ ก็แม่ขุดแค่นั้น
เขาจะขุดกันหลายคนอยู่ มา ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบ มาพูดคุยเนาะใครจะเวียนหัวบ้าง อาจจะเวียนหัวนะคะ อาจจะเวียนหัวสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้พิวไม่ได้ทำขนมนะคะทุกคนไม่ได้ทำขนมเนาะก็ มาคุยกับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะกรณีที่เรามาอยู่ต่างจังหวัดแล้วเราไม่ได้ทำขนมนะคะ จะใช้เป็นเมนูอะไรได้บ้างเนาะ ก็วันก่อนก็คือเป็น กล้วยนึ่งนะเป็นใช้วิธีการนึ่งเอา นะคะใช้วิธีการนึ่งเอาเพราะว่าเราไม่มีเตาอบเนาะ หรือว่าใครมีเตาอบ หรือว่าใครมีเตาอบหรืออบยังไงนะเพื่อนๆแชร์กันเข้ามาได้นะคะ ให้ดูก่อนให้ดูก่อนนะ ให้ดูก่อน ทักทายทักทายนะคะ สบายดีกันนะคะทุกคนนะคะ มีช่างมามีช่างมา เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ที่เขาก่ออิฐบล็อกว่าก่อยังไงนะคะ ก่อยังไง ทำยังไงนะคะ เหมียวเหมียวสวัสดีจ้าอุ้ยเหมียวเหมียว ยูไม่ได้ไปหาเหมียวเหมียวเลย ขอบคุณนะคะ พี่ยุอยู่ กำลังใจ <laughs> กำลังใจพี่ยุมาบ้านเหมียวพอดีคุณพ่อไม่สบายเนาะเขาเป็นสโตรกใช่ปะเขาเรียกสโตรกไหม เออเนาะเป็น แล้วก็ดีว่าช่วยทันนะคะดีว่าช่วยทันเนาะก็พาไปหาหมอนะคะ พาไปหาหมอก็คือตอนนี้ก็คือมาพัก ที่บ้านนะคะ มาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะก็อายุ76แล้วนะคะสำหรับคุณพ่อนะคะ ก็ช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่ยุก็คือไม่ได้ทำขนมเลยนะคะก็เลยมาดูแลนะคะดูแลคุณพ่ออยู่นะคะก็ ช่วงนี้ก็คือกำลัง อยู่ระหว่างการปรับยาเนาะแล้วก็ให้ยาสลายลิ่มเลือดนะคะสลายลิ่มเลือดใช่เพราะว่าเขามีภาวะในเรื่องของ เส้น โลหิตตีบตันนะคะ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะคะก็พยายามอย่าให้คนที่สูงวัยนะคะอยู่ในบรรยากาศที่แบบแดดแรงๆนะคะแล้วก็ร้อนด้วยอันนี้ก็คือพี่ยุ คุณพ่อพี่ยุเขาเป็นนะคะก็คือหนึ่งนะคะอาการที่เห็นเบื้องต้นนะคะทุกคนอาการที่เห็นเบื้องต้นก็คือปากตกเนาะ เดี๋ยวนั่งตรงนี้นะ อันนี้เป็นบ่อปลานะก็คือปากเขาจะตกห้อยลงมานะคะแล้วก็มือชานะคะแล้วก็มือชา แล้วก็ ก็ไปทำผ่าตัดนะคะโดยใช้วิธีการสอดเส้นลวดนะคะเข้าไปนะก็คือเป็นการละลาย เป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรเอาสิ่งที่อุดตันออกมานะคะ ก็ตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างการให้ยาแล้วก็ปรับยาด้วยนะคะเพราะว่ามีภาวะ ขอบคุณนะคะ <laughs> มีภาวะเขาเรียกว่าน้องเหมียว คนแก่นะเนาะคนแก่นะคะคนแก่แบบอยู่อากาศร้อนมากๆนะเขาเป็น heat stroke อะทุกคนนะคะเป็น heat stroke นะก็เพื่อนๆแกหลายคนก็คือเป็นเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้ก็คือมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะทุกคนก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยเนาะก็ส่งข้อความมาบอกว่า ให้คุณพ่อหายไวๆนะคะ ทีนี้ว่ามาอยู่เวลามาอยู่ต่างจังหวัดเนาะ เรื่องการเข้าห้องน้ำต่างๆเราก็ต้องคอยให้เขาเรียกว่า ให้เขาแบบ อยู่ในที่อากาศเย็นๆนะทุกคนนะแล้วก็เรื่องการเข้าห้องน้ำการกิน อาหารการกินเรื่อง ผล <laughs> ผลหมากรากไม้ด้วยว่ากินประเภทไหนเพราะว่ามันเกี่ยวกับเลือดด้วยนะทุกคน อย่างผักบางชนิดอะไรเงี้ยที่กินก็มีผลกับเลือดนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆดูแลด้วยนะคะถ้าเกิดแบบใครที่แบบมีคนแก่ที่บ้านประมาณนี้เนาะเราก็ดูแลคนแก่ไปนะขอบคุณเหมียวๆด้วยนะคะ <laughs> กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะไม่แน่ใจว่าสัญญาณเน็ตมันเสถียรไหมเนาะ ปิติพัฒน์ เธอมีโทรศัพท์ในมือไหมเธอเข้าช่อง YouTube แล้วคีย์โสนน้อยเบเกอรี่ได้เสียงชัดปะ สวัสดีทุกคนนะคะ ช่อง YouTube หมาเดินไปเดินมานะทุกคนอันนี้ลงปลานิลกับปลาอะไรไว้ไม่รู้ใครสูบบุหรี่เนี่ย ใครสูบบุหรี่หวัง เข้าได้ไหมเดี๋ยวพี่เข้าให้ เดี๋ยวเข้า <laughs> เดี๋ยวจะไปดูช่างนะเดี๋ยวจะพาไปดูช่างว่าเขาช่างทำห้องน้ำนะเขา มีการวัดอะไรยังไงนะทุกคนนะอันนี้เป็นช่างแบบ ช่างบ้านๆเนาะอ่ะเข้าได้ไหมคะ ไหนพี่ยุขอดูหน่อย เดี๋ยวพี่ยุขอดูหน่อย สวัสดีค่ะทุกคน
เดี๋ยวไปรับ โอเคเดี๋ยวไปรับ
เดี๋ยวจะพาไปดูช่างนะคะได้แล้วได้แล้ว แป๊บนึงนะคะ เธอไม่ได้มีชื่อใช่ป่ะ นี่โอเคนี่ดูได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะคะไปดูช่างกันว่าเขาทำกันยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปต่อจ้าไปต่อไป เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูช่างนะช่างกำลังทำอยู่นะคะ ช่างกำลังทำอยู่จ้า สู้ทุกเรื่องราวแม่ตัวเปล่าอุ๊ย ขอบคุณนะคะเอาอีกอันมาดู <laughs> นี่ ใช้วิธีตัด
ไม่ใส่แว่นตาเนี่ยอันตราย
โฟร์แมนบอกว่าไม่ได้ใส่แว่นตานะคะค่อน ข้างอันตรายเนาะนี่
โอ้แน่นอนเลย
ใช้ใบตัดใช่ป่ะใช้ใบตัด
ยังได้
เนี่ยวิธีการนะทุกคนดูนะคะอันนี้ช่างเฉพาะกิจนะคะมาเฉพาะกิจ
บ้าน
ถ้าไม่มีคนป่วยก็คือจะไม่ได้มาทำนะคะ เป็นช่างเฉพาะกิจนะ เขาจะมีเส้นเอ็นเนาะเส้นเอ็นในการวัดให้เขามันตรงนะคะ นี่ดูวิธีการทำ
ก็บอกเลยไปนี่อีกอ่ะ
ดูวิธีการทำนะคะนี่ค่ะหยอดไปเลยค่ะนะคะ
คาราเมล
เป็นคาราเมลนะคะแล้วก็ <laughs> นี่ค่ะหยอดแบบนี้นะคะ
ยูทูบเบอร์ก็ไปตามป้าย
แล้วก็
บอกเบอร์โทรไปด้วยนะ
อีกอันนึงก็คืออีกคนนึงก็คือจะเป็นหลุมเนาะหลุมแบบนี้นะคะ
ไปตามทุกงานอ่ะ
ไม่ต้องอายค่ะไม่เห็นหน้าค่ะนะ
ช่างขุด
ก็จะขุดหลุมแบบนี้นะคะสำหรับเป็นส้วมใส่ท่ออะไรนะท่อปูนเนาะขนาดเท่าไหร่อ่ะ
80
80คูณเท่าไหร่ อ๋อขนาด80เซนเหรอ
วงกลม
80เซนนะคะปูน กลมๆนะคะ
เนี่ยตัวอย่างเลย
กลม
ตัวอย่าง ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมาดูช่างเฉพาะกิจของเรานะคนนี้เนาะ
อ้าว
เอาเบอร์โทรไปด้วยเลย
อันนี้
ก็ยึดเบิดเลย
ว่า
ติดต่อเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบ
โอ้ก้อน
ทำงาน 9 โมงก็จะประมาณ10 โมงนะคะ
สามสี่ก้อนเหรอวะ
ประมาณนั้นแหละถึงจะได้ไปนะ
ได้ปะ สามก้อนสี่ก้อนเอามาเลยสี่ก้อน
ก็นั่งเฮ้นี่ก็ก่อน
เนี่ยขุดก่อนนะคะอันนี้ก็จะขุดเป็นหลุมแบบนี้นะคะ
ห้า สามสี่สี่ครึ่ง ก้อน
ซี่ละนี่
โอ้ลืม
อันนี้ต้องขุดเป็นหลุมแบบใหญ่ๆก่อนนะ
อันนั้นมันเอาเศษไปน้ำแหละมันบ่ก็ให้เบอร์โทรวิศวะแบบวิศวะ
ลืมหันเบิ่ง
<laughs> วิศวะคุมงานนะคะ
ต่อได้นะทางชุดนี้ราคาไม่แพงกันเอง
ก็คือห้องน้ำมันอยู่ชั้น2นะทุกคนมันก็ขึ้นไม่ไหวนะเพราะว่าอายุเยอะแล้วนะคะก็เลยต้องทำข้างล่างเนาะ เนี่ยก็จะขุดแบบนี้ คนขุดก็ขุดไปขุดประมาณ2 วันแล้วนะคะ <laughs> ส่วนอันนี้ก็เพิ่งก่อนเนาะ ขุด2 วันแล้ว
น้ำแข็ง
ตอนนี้มะม่วงดกมากนะทุกคน
ม้าก็มีดี
มะม่วงดกมาก
ม้าดีกูยังพอว่า
นี่ดูช่างนะ
มันไม่ดี
ช่างของเราหล่อนะ
มันเจอแดดมันดีไม่ออก
<laughs> ช่างของเราประมาณ 3-4 เมียแล้วนะคะ
วิศวะ เจ้าคุณนะเนี่ยวิศวะเจ้าคุณ มารับงานบ้านนอก
เจ้าคุณไหนอะ
เจ้าคุณลาดกระบัง
เจ้าคุณธาตุพนมนี่แหละ
เรามาทำงาน
หลุมก่อนนะคะก็คือขุดหลุมก่อน
ได้ภรรยาที่นี่
แล้วก็อันนี้จะใช้เป็นเชือกเอ็นเนาะในการวัด
ตามภรรยามา
ให้มันตรงตามไหม
วิศวะเนี่ย
อันนี้เทแล้วนะคะนี่เท
ตัดเป๊ะเลยอ่ะ ไม่มีกันนั่นเปาะทีเดียวหลุด แต่เสียงเดียวมาสายกันทั้งแก๊งเลย
โอ้ยรุ่น
รถ
เขาไปทำงานกันเช้ารุ่น
นะแก๊งอันนี้บอกกับเช้าชัวร์ๆอันนี้บอกเช้า
ทำห้องน้ำให้คนป่วยนะทุกคน สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ นี่วิธีการก่ออิฐบล็อกเขานะคะวันนี้พามาดูเนาะเพราะว่านานๆจะได้เห็นวิธีการก่ออิฐบล็อกแบบบ้านๆนะคะก็คือเทปูนเนาะ เทปูน เทปูนก่ออิฐบล็อกนะคะแล้วก็เดี๋ยวทำโครงสร้างเป็นเหล็กนะ หลังจากนั้นก็ปูกระเบื้องนะคะ
ยูต้องบอกว่าเขารับประกันตลอดชีพเลย
รับประกันตลอดชีพ หมายถึง
แต่ลูกบวชนะลูกใครบวชแล้วก็
รับประกันตลอดชีพ นี่นะคะอิฐบล็อกนะคะทุกคนดูนะวิธีการก่อ
บอกมีครับไว้ชุบน้ำใช้ได้เลย
นะคะนี่ค่ะ
ไม่ต้องจุบแล้วเสียเวลาไปทัดกิน
เออไม่อาบน้ำอิฐอ่ะ
ถ้าไม่ต้อยไม่ได้ถ้าต้อยด่า
เออ
มึงไม่เอาน้ำใส่ให้กูแล้ว นั่นมาแล้ว
อาหารเสียงใช่ไหม ตอนนี้แม่งยกมือไหว้กู เวลากูมีเรื่องกูต้องยกมือไหว้มึง
จริงๆอะเรียกเมื่อวานเนี่ยนะทั้งวันเลยผม
ดูวิธีการก่อ ดูวิธีการก่อ เทปูน
พี่อย่าลืมผมนะ ไอ้รุ่นน้อง พี่สวัสดีครับอย่าลืมผมนะ ไม่เคยลืมเองหรอกเองลืมพี่ตลอด
อันนี้อะไรอันนี้ต้องตัดป่ะเอาไหม ต้องตัดอีกใช่ไหม
อะไรครับ
ตัดอีกไหม
ไม่ตัดครับ
ไม่ตัดแล้วเหรอก้อนเดียวอยู่เหรอ
ไม่ตัดแล้ว เดี๋ยว มัน
ไม่น่าจะตัดนะ
พอดีนะ ไม่ตัดไม่ได้ตัด
เออ
ตัดอย่าง ตัดอย่างโอ้ยพ่อครับนี่ หมายถึงก่อนในก่อนถ่ายนะ
เออ
อ๋อตัดแล้วก็
เขาก็จะก่อแบบนี้ค่ะทุกคนก่อตอกลงไปเลย ก่อกี่ก้อนเนี่ย ฮะ
ห้าก้อน
ห้าก้อน ก่อห้าก้อนเหรอ
ครับผมแค่นี้แหละพี่ห้าก้อนแค่นี้แหละ
ไม่หมายถึงสูงขึ้นนะกี่อัน
แค่นี้ละแค่นี้ละ
แค่นี้แหละ ว่าจะเทปูนจะเททับ
แค่
อ๋อเป็นคานเหรอ
ใช่
ใช่
เป็นเททับเหรอใส่เหล็กไหม
เรียกแทนคาน ใส่
ใส่ ได้
ใส่เหล็กด้วยนะคะทุกคน
ดินก่อน
ใส่ดินเกลี่ยให้เสมอแล้วก็ใส่เหล็กใช่ปะ
ใช่
แล้วก็เทไปเลยใช่ไหม
แล้วก็ทีทับ
แล้วก็เททับ อ๋อเป็นพื้นเนาะ
ใช่เป็นพื้น
มันเตี้ยไปไหมอ่ะไม่เตี้ยเหรอ
ไม่เตี้ยสูงสูงสูงยังไม่รวมกระเบื้องนะเนี่ย
อ๋อ
ยังไม่รวมอะไรนะเนี่ย
ก็ต่ำอยู่แต่ว่า
ขนาด 2.4 คูณ 1.8 ใช่ไหมคะ ขนาด 2.41 คูณ
ตัดแล้ว
1.8 แล้วก็ใช้เหล็ก
นี่เลยนะ นี่เลยนะ
ตัดแล้ว
เน้นปูนหน่อย
อัดปูนเฉยๆ ปูนเหลือเยอะอยู่
เหลือป่ะ
เหลืออยู่ครับ
เหลือเยอะไม่เป็นไรบางทีตรงบอกตรงไอ้ที่ด้าน
เคลียร์หน่อยเดี๋ยวโอ่งขึ้น
มันจะได้ไม่แฉะใช่ไหม
ปรับให้มันสี่เหลี่ยม
ได้อาบน้ำเลยอาบน้ำได้เลยได้นั่งล้างชามได้
ล้าง ชามได้สบายหน่อย
เอาดินเข้าไปใส่สักรถหนึ่งตรงนั้น
คนมีนกพิราบด้วยทุกคนนกพิราบเต็มเลย
กินข้าว
เพิ่งจะหว่านข้าวไปนกพิราบลงแล้วอ่ะ นู่นนะทุกคนนะดูนะเดี๋ยว ไม่ได้เอาขาตั้งมา